ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  ฉันละเป็นลูกชาวนาตื่นเช้ามาก็เข้าหัวเข้าสวน ฉันละเป็นลูกชาวนาตื่นเช้ามาก็เข้าหัวเข้าสวน โอ้ยหอนเป็นเก่าแท้น้องมื้อเนาะ ฟืนยากดีตัวนี้ หาไม้หาไหลหาฟืนแห้งฟืนหยังว่าจะไป ดังฟืนดังไฟพอได้ย่างปูย่างปลาก่อนนะพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องปองปายครับเช้ามื้อนี้ผมลำคนลำชีกะ มาเข้าหัวเข้าสวน <laughs> มาหาไม้หาไหลที่มันแห้งแน่นะพี่น้องปองปาย เอาไว้ถ้าเป็นเฮ็ดฟืน ยามมันแก๊สเบิดนะพี่น้อง พี่น้องครับ ในส่วนของไม้ที่มันแห้ง กิ่งไม้ที่มันแห้งที่มันร่วงหล่นลงมาจากกกไม้นะครับก็ดี หรือว่าเฮา ต่อยลงมาก็ดีนะครับพี่น้องนี่จังซี่ เฮาก็สามารถที่จะนำกิ่งแห้งของ ไม้นะครับ กิ่งไม้บ่ว่าไม้หยังก็ตามแต่ไม้ส่วนมากจะเป็นพวกไม้ยืนต้นแหละพี่น้อง หากว่าเขาแห้ง กิ่งใดที่มันแห้ง อยู่เทิงอันนั่นนะพี่น้องเนาะโอ้ โอ้คือหักบ่ล่ะที่เนี่ย เนี่ย นี่พี่น้องเสียงหักดังโป๊ะเลย พี่น้องครับกิ่งไม้งามไม้ที่มันแห้งอยู่เทิงกันต้นไม้ต้นไหลนะครับ ถ้าเขาแห้งแล้ว หมายถึงว่า ในส่วนเขาบ่สามารถที่ว่ายึดติดกับลำลำต้นได้แล้วนะครับ พวกเซลล์พวกหยังเขาแห้งเหี่ยวตายคือ วัฏจักรของชีวิตคนเฮาแหละพี่น้องเขาก็จะลงหล่นลงมาเขาก็สามารถที่จะมาหาไม้หาไหลนะครับไปเป็นเชื้อเพลิงเฮ็ดฟืน ก่อไฟ หุงข้าวหุงหาอาหารหนึ่งข้าวหนึ่งปลาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำได้นะครับพี่น้องเนาะนะครับจังซี่แหละ นะครับก็มาเข้าหัวเข้าสวนพี่น้องเอ้ย หาไม้หาไหล ก็ไว้ไปอั่น เฮ็ดฟืน หาไม้หาไหล อันนี้ก็เป็นนั่นพวกไม้ อันนี้ก็เป็นพวกกันกิ่งไม้กฐินที่ว่าเฮา ผมคนลำชีนะครับเป็นกิ่งไม้กฐินที่ผมคนลำชี ตัดลงมาไว้นะครับตัดลงเพื่อ ไว้ให้มันแห้งนะครับเหตุก็คือว่า ต้นกฐินนะครับมีประโยชน์มากมายนะครับเพราะว่าบางครั้งบางที่ช่วงที่เขา ยังเป็นต้นเป็นๆอยู่ครับเขาก็ให้ ให้ยอด ให้หมากอ่อนหมากแก่ เขาก็สามารถอัน เก็บมากินกับเป็น ปนกับแก้วกับลาบก็ได้นะครับตำบักหุ่งบักหอยในแก่ๆก็มาใส่อั่น ตำบักหุ่งก็แห้งแซ่บคือกันพี่น้องมื้อนี้ Konluk lamchee ก็มาเข้าหัวเข้าสวนมาหา เบิ่งไม้เบิ่งไหลหาตัดใบกลมใบกล้วยแน่ นะครับ ในส่วนของเงินไม้แห้งนะครับเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะครับพี่น้องปองไปหักใส่เข้าก็ได้ผู้หลักพี่น้องดังโป๊ะเลยเฮาก็เอาไว้ถ้าอ้อยฟืนอ้อยไฟย่ามแก๊สอยู่บ้านเฮาหมดพี่น้องย่ามแก๊สหมด นะครับย่ามไฟบ่มาหุงหาอาหารด้วย กระทะไฟฟ้าเตาไฟฟ้าบ่ได้เฮาก็มา หาฟืนหา อันไม้เตรียมไว้เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีไว้ถ้าหุงหาอาหารเฮ็ดกับข้าวกับปลานะครับพี่น้องมี พี่น้องครับ อันนี้ท่านหลังนี่ Konluk lamchee นี่ที่ว่านี่กล้วย กล้วยนะครับไปพี่น้องจะพาไปเบิ่ง อันต้นกล้วยนี่เกิดจากอันที่ว่าหลังจากกัน Konluk lamchee ตัดต้นตัดตอเขาอีกแล้ว ประมาณ สองสามรอบแล้วพี่น้อง นี่ พี่น้องอันนี้คือปีกล้วยเด้อพี่น้องเห็นบ่นี่นะครับ ปีกล้วยเกิดจากกัน เกิดจากต้นที่ว่า เกิดจากต้นที่ว่าคนลำชีโอ้ฮ้อน เกิดจากที่ว่าคนลำชี ตัดต้นเขาแล้วนะครับพี่น้องเห็นบ่ ตัดต้นเขาแล้วนี่เห็นบ่พี่น้อง ต้นน้อยๆเด้พี่น้องนี่ ต้นน้อยๆ ขอเรียกซะบ่ล่ะ <laughs> ขอเรียกซะบ่นี่ครับพี่น้อง อันนี้คือคนลำชีตัดไปแล้วนะครับ คนลำชีตัดต้นเขาไปแล้วนี่พี่น้องเห็นบ่เนี่ย ผมคนลำชีตัดต้นต้นน้องเขาไปแล้ว นะครับวันนี้เขาเหลือแต่ตอ วันนี้เกิดนอนะครับพี่น้อง เกิดนอขึ้นมาอีกเห็นบ่ครับนี่ เกิดนอขึ้นมา แล้วก็มีปีนะครับพี่น้องนี่ เกิดขึ้นมาประมาณนั้น ว่าหนึ่งแหละก็มีปีนี่ครับพี่น้อง ก็มีปี ปีออกออกปลายเลยนะครับพี่น้องนี่ ก็เรียกได้ว่าเป็นวัฏจักรเป็นการเจริญเติบโตเจริญพันธุ์ของต้นกล้วยอีกชนิดหนึ่งนะครับแบบหนึ่งนะครับทั้งที่ว่า ไอ้กอกล้วย ต้นแรกนะครับเงาแรกเนี่ยผมตัดไปแล้ว มาอีกรอบสองก็ตัดไปอีกนะครับรอบที่สามน้องเขาก็ เกิดนอขึ้นมาแล้วก็มาขึ้นปีครับพี่น้องนี่ สงสัยสิได้โศกนะพี่น้องเนาะนี่ ผมคนลำชีกับพาผีพระน้องมาเบิ่งเสาร์นี้อยู่ ไอ้หัวอยู่สวนนะครับนี่ครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยมดแดงกะกัด เบิ่งท่านนี้พี่น้องบัดนี้ ท่านนี้เด้ออันนี้อยู่หลังบ้านคนลำชี เบิ่งท่านนี้ครับพี่น้องนี่ อันนี้จะเป็นต้นนั่น ราชพฤกษ์นะครับนี่ จะเป็นต้นราชพฤกษ์หรือว่าต้นคูนนะครับพี่น้อง หลังจากออกดอกเหลืองอลามเดี๋ยวเห็นบ่แงนกล่องก็ง้อบัดนี้พี่น้อง หลังจากกัน ออกดอกเหลืองอลามแล้วบัดนี้ก็มีหมากมีผลไว้ครับพี่น้องเห็นบ่ครับนี่ นี่ครับผมคนลำชีกับพาพี่น้องมาเบิ่งเสามื้อนี้นะครับพี่น้อง เอาสำหรับมื้อนี้นะครับเช้ามื้อนี้พี่น้องอยู่เย็นเป็นสุขอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยลำด้วยส่วนหนา กลับมาพบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ